ออกคนละฝั่งกับถนนเข้า ออกคนละฝั่งกัน
คือก่อน
ใช่ก่อนที่จะตก เนาะให้วนขวาเลยเข้าไปเลยค่ะ เราวนขวาได้เลยเนาะ ถ้าลูกค้าแวะตรงแกลงลอดไปเนี้ยลูกค้าซ้าย 9 69นะก็จะโดนทั้งหมดแล้วเนาะ ลองบินดูเนาะลองดูอาจจะได้ภาพสวยๆก็ได้เนาะ เพราะว่าน้ำมันน้อยไงแต่มันก็ได้อีกรูปแบบนึงอะค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมวิทย์นะครับ จากช่อง YouTube นะครับ โฮม สตูดิโอ เรคคอร์ด ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเที่ยวนะครับ ที่สวนพฤกษศาสตร์ครับ จังหวัดระยองนะครับ ก็มากัน แค่นี้ครับ 4 คนนะครับ ตอนการเดินทางนะครับก็ กล่าวว่าจะ พายเรือมาครับ แต่ว่าแดดมันร้อนอยู่นะครับ ก็เลย เดินมาครับ เดินป่ามานะครับ ครับผม เป็นไงบ้างครับผม
เราถึงสะพานจุดแรกกันแล้วของแผนที่ครับ มาดูแผนที่มาดูแผนที่ นี่ก็เป็นทางที่เราเข้ามา เรา search ให้ดูตามรูปทางที่เราเข้ามา รูปฐานชะม่วง เราจะเดินเข้ามา มันจะผ่านป่าต้นไม้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คนละทาง อันนี้ทางขวาที่เราพูดถึง นี่ เราเดินออกมาอีก เราเดินมาอีก มันจะเป็นป่าเสม็ดโบราณ เราเข้ามาที่เราผ่านมา แล้วเราก็มาเจอสะพานจุดแรกคือจุดนี้ สะพานเชื่อมเส้นทาง
ครับผม
เพื่อไปสะพานจุดที่3จุดที่2นู่นข้างบนนู่น ก็จะไปตามแผนที่เรื่อยๆ
เราเดินป่ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกว่าจะ พายเรือมานะ
ครับผม
เพราะว่าแดดมันร้อนอยู่นะครับ ก็เลย เดินป่ามานะ
เดี๋ยวพี่จะเดินดื่มด่ำธรรมชาติ
ใช่ครับ
ดื่มด่ำธรรมชาติ
ตอนนี้ก็ถึงสะพานแล้วนะครับ
ทุกคนเราเจอลิงด้วยครับ ลิงตอนนี้กำลังรอหาปลากิน เราจะให้ไปดูลิง มันเป็นลิงสายพันธุ์ใหม่ ขนสีน้ำเงินนะครับ
ยังไม่เห็นเลยฮะ
เราเพิ่งเคยเจอเนี่ยครับ นี่ครับ
ขนสีน้ำเงิน
เราเพิ่งเจอลิงครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ มาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นไงครับกับภาพที่เห็น
สวยมากเลยค่ะ แต่ร้อนไปนิดนึง
จะชวนเขามาเที่ยวยังไงครับ
ก็เชิญชวนนะคะที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองค่ะ คนน้อยดีค่ะ ถ้าใครชอบความสงบร่มรื่นนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
เป็นส่วนตัวดีครับ
มีไม่กี่คนค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกัน
ครับผมแล้วก็ บินโดรนภาพมุมสูงให้ดูแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ ต่อไปเราก็เดินป่าต่อไปนะครับ เราก็จะ บินอีกสะพานหนึ่งนะครับ ที่สวยงามตามธรรมชาติครับ ครับผม เอาเลย
ตอนนี้เราเข้ามาในป่าเสม็ดขาวกันแล้ว อย่างที่เห็น จะเป็นต้น เสม็ดขาว เราไปต่อ ใกล้จะถึงสะพานจุดที่2แล้ว เห็นป้ายแล้วข้างหน้า ธรรมชาติ ธรรมชาติ ไปไป เรามาถึงสะพานจุดที่2กันแล้ว จะเป็นทางแยก นี่ที่มีเข้ามา เป็นทางแยกขวา ซ้าย เดี๋ยวไปดูแผนที่จะเดินทางไหนต่อ จะไปทางขวา เราไปทางขวากันตามป้ายที่บอก ไป งาน ง่ายครับ
ต้องพายเรือเข้ามา สามารถเดินเที่ยวไปไกล เราก็ไม่กล้า
เราเป็นคนป่าเหมือนกันนะครับ หนีโควิดเข้าป่านะครับ ถ้าเจอป่าที่ไม่ดีเราก็จะหนีไปไกล
ครับตอนนี้นะครับเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดทางนะครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า แดดร้อนจัดมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เดินไปต่อนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับ
เวลานะครับเดี๋ยว ตอนนี้นะครับ ก็เที่ยง 52 นาทีนะครับ
เราจะอยู่ในนี้อีกประมาณ กี่ชั่วโมงครับ
ก็ประมาณน่าจะถึงชั่วโมงนะครับ
1 ชั่วโมง
เรามาถึงตอนเที่ยงนะครับ น่าจะตอนเที่ยงนะ ที่ผมจำได้นะ ตอนนี้เราก็ เดินทางตั้งแต่ ทางเข้านะครับมาถึงจุดนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าจะ สุดตอนไหนนะครับ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยว เส้นทางศึกษาธรรมชาติของ ที่นี่นะครับ ของ สวนพฤกษศาสตร์ครับ จังหวัดระยองนะครับ
ไปว่าข้างหน้านี่แล้ววะ เจะไม่ได้นอนเนี่ยจะเป็นล้มมาเนี่ย ฮะ
อืม
แบกไม่ไหวเลยพี่
อืม สบายมากตอนนี้สบาย
เหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอนนะตอนเนี้ย ผิดที่ว่ามันมีทางให้เราเดิน ดีๆ ข้างก็เป็นป่า ป่าชุ่มแม่น้ำ ป่าลุ่มแม่น้ำแม่น้ำจะเยอะ อันนี้เหมือนเราอยู่ในป่าอเมซอนอันกว้างใหญ่ เราหาทางออกไม่เจอ คือ เหนื่อยแล้ว เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆจะเจอทางออกหรือเปล่า ทุ่งดอกบัวก็ไม่เห็น ไป
ตอน
เดินต่อ
<coughs> นี้เราก็หาทุ่งดอกบัวใช่ไหม
ใช่ตอนนี้กำลังไปหาทุ่งดอกบัวหาทางออกด้วย
แล้วสะพานที่สองเรา
ก็ยังไม่เจอ
มายัง ก็ยังไม่เจอนะ
ใช่ก็ตามแผนที่เราก็มาตามแผนที่แต่ว่า ทำไมไม่เจออันนี้ก็ไม่ทราบ ก็ต้องรอดู ว่าเราจะเจอแบบเดินตามเส้นทางนี้ เราก็มาตามแผนที่แต่เราไม่เจอ เหมือน น้ำไม่ได้เอาเข้ามาสักคนแบบ เอ๊ะ เอาวะ ไหนๆก็มาพักผ่อนละสู้ ลุย ให้ดูป่ารอบข้างเหมือนป่าอเมซอนเลยดู
หน้าฝน คิดว่าหน้าฝนเป็นไง
น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำน่าจะท่วมหมดนี่
น่าจะท่วมถึงนี่นะ
เพราะว่ามันมีเศษปูเศษหอยตายระหว่างทางตามทาง มันจะมีบ่อน้ำบ่อเล็กๆตามทาง คิดว่าน้ำน่าจะท่วมถ้าน้ำมาเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูเราเจอเปล่าทุ่งดอกบัววันนี้ พอ อ๋อ เบิ่งแผนที่ได้เปียง มันสิพาไปสะพานนั่นล่ะแม่นบ่ ทุ่งดอกบัว นั่นละเขาอธิบายว่าหูจะฟัง ไม่กล้ามีคิวก็ไม่ได้บอกอะไร ตอนนี้ พวกเราหอบ หอบหรือเปล่า อ้อมเหนื่อย เดินมาประมาณ3 กิโลได้แล้ว ยังไม่เจอทุ่งดอกบัว เสียดาย เราต้องเดินหาเรื่อยๆ
ครับ รู้สึกว่า
เราจะหลงเหรอครับ
ก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะเดินถูกทางหรือเปล่านะครับ ก็มาตามเส้นทางเรื่อยๆนะครับ แต่ตอน
แต่ว่ามันก็ไม่มีที่ออกมันไม่มีทางออกสักที
ได้แต่ เดินข้างหน้าไปเรื่อย
วิ่งหน้าไปเรื่อย ถ้าออกไม่ได้ก็คือไม่ได้
ก็ดูนะครับก็ดูหมายเส้น ทางไว้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรนะครับ
อะไรครับ ลูกศร
ให้ชี้ไปครับ
เป็นเบอร์โทร เราจะตามทางไปเรื่อย เหมือนเราจะหลงทางครับทุกคน เหมือนเราจะหลงทาง ทางคือทางมันล้อไปล้อมามันไม่ตามแผนที่ครับหรือว่าพวกเรามาผิดทางก็ไม่รู้เหมือนกัน ติดตามตอนต่อไป แล้วนี่น้ำไม่ได้เอามาสักคนด้วยนะครับ แบบไม่มีน้ำ ก็จะเดินไปเรื่อย ก็จะเจอทางออกเพราะเดินเข้ามามันไกลแล้ว เดินกลับก็ไม่ได้ ลุย มองดูดวงดาว มองเห็นทริปนี้ขอจบที่ทะเล งั้นวะไอเวททริปนี้ขอจบที่ทะเล
ใช่ครับ
ร้อน จะไปโดดน้ำสัก ตามสองตามเราเจอป้ายแล้วครับทุกคน เราจะหลงหรือเปล่ามาลุ้นกัน ป้ายนี้จะบอกไปไหนต่อ
ลองน้ำ
ไม่บอกครับ ต้นพยอม ประโยชน์ของพยอม ไม่บอกทางเราเช่นเคยครับทุกคน เราต้องใช้สัญชาตญาณ ต้องเดาเอาแล้วครับ ต้องหาวิธีเอาตัวรอด ก็คือเรารอดแน่ๆครับอยู่ข้างๆเป็นสระน้ำ แต่น้ำกินไม่ได้น้ำสกปรก ต้องหาทางไปต่อ ไป คือตอนนี้เราเจออะไรครับเหมือนเราจะเจออะไรแล้วทุกคน ไม่ใช่ป้ายบอกทางทุกคน แต่เป็น สรรพคุณของ พืชต่างๆที่อยู่ในป่านี้ แล้วก็ไม่รู้จักทางอยู่ดี ไปต่อทุกคน ตอนนี้มีทางแยกแต่ป้ายไม่บอกไปไหน เราต้องวัดใจกันแล้วตอนนี้ ว่าเราจะไปซ้ายหรือขวา
นี่แม่มันบอก
เราต้องไว้ใจ ดีนะมีป้ายบอกทุกคน เอาทางออกก็ไม่เห็นดอกบัวตัว ดอกบัวมันก็อยู่ทางออกอยู่นะ
เอาของมาไม่เห็นปลาบัว ที่สอง
ซับนั่นน่ะ อย่าว่า มันมีถุงใหญ่กว่านี้
แม่ต้องไป
บอก เราเจอทางออกแล้วทุกคน เราตามทางไป เรื่อยๆ
ครับเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็เดินไปจุดที่สะพานนะครับ แล้วก็ เลี้ยว ซ้ายเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาจุดเดิมนะครับ แสดงว่า เราหลงทางนะครับ เพื่อที่จะตามหา สระบัวนะครับ แล้วก็สะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับ แล้วก็สระบัว นี่ครับวนมาจุดเดิมนะครับ ตรงสะพาน ที่เราถ่ายทำเมื่อกี้นี่ครับ เส้นทางนี้นะครับ เป็น เส้นทางออกนะครับ ทางลัดสะพานลักษเม็ดครับ ทางนี้ก็ทางออกครับ ทางนี้ก็ทางออก ได้เช่นกันนะ สรุปว่าเราหลงทางนะ
ทางออก อันนี้เรามาทางลัดอีกทางหนึ่ง ซึ่งคาดว่าจะไปเจอสะพานอันที่สองหรือไม่ก็เจอทุ่งดอกบัว
ตอนนี้นะครับเราก็ตามหา
ไป
ทุ่งดอกบัวอยู่นะครับ แล้วก็สะพานอีก ที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ แยกทางนะครับ กันไปสองเส้นนะครับ คือเส้นทางแรกที่เรามานะครับ ทีนี้ผมกับ อ้นนะครับ ก็เดินมาทางลัดครับ อีกเส้นทางหนึ่งแต่ก็เป็นเส้นทางออกเหมือนกันนะครับ ดูซิว่าจะเจอ อ่างดอกบัวหรือเปล่านะครับ ครับเราก็ไปกันต่อนะครับ
ตอนนี้ เขาสัมภาษณ์กันไหม ครับ เราก็ได้เจอแล้วเป็นสะพานที่สอง แต่ว่า ทุ่งดอกบัวเรา ไปไม่ได้จริงเพราะว่า เวลาเราจะหมดแล้ว เราก็เลย มาถึงแค่สะพานอันที่สองถ้าไม่มัวหลงทางตอนแรก ก็น่าจะได้ แต่ว่าเราไปหลงทางตอนแรก นั่นทางเก่านี่วะแม่นบ่ของเก่าด้วยเนาะ ถ้าไม่มัวหลงทางตอนแรกเราก็ได้ไปทุ่งดอกบัวแล้ว แต่นี่เราหลงทาง เราเลยมาได้แค่นี้ เพราะว่าเวลามันจะหมดวันแล้ว ครับเดี๋ยวเราให้ดูมุมสูงปิดท้าย เราจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาอีกจะพาไปทุ่งดอกบัวเลยอันแรกจะพายเรือจะพาพายเรือไปทุ่งดอกบัว ถ้ามีโอกาส แต่ นี่ก็ มันหมดเวลาจริงทุกคนเลยไม่ได้ไปทุ่งดอกบัวได้เห็นแค่สะพานอันที่สองเพราะมัวแต่หลงทาง เอางี้เราปิดไปด้วย เราปิดคลิปไปด้วยภาพมุมสูง ของทั้งหมดรวมกัน ขอปิดคลิปโอกาสหน้าเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีก สวัสดีครับ